ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปลอมตัวแล้วพูดภาษาเหนือเดี๋ยวเรามาดูนว่าจะมีใครฟังออกหรือเปล่าอุ้ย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 มือบัลเงินหืมเป็นยังไงหืมอุอ้ยโทษครับจังหวะนี้แหละยี่สิบวิ ตายอ่ะทุ่งเ่ายเลยเจก้งตายอ่งไะเลอะอะไรเหี้ยที่นี่พี่พี่จะเนี่นี่ครับมาใจครับผมมาใจครับไม่มีไม่มีสควิตเกมวันนี้ผมอยากเล่นนะฮะผู้เรื่องอย่างผมูเรื่องเด้อโอ้ยอีสารมาเต็มโอ้ยกำลังเข้ามา สองวันนะครับผมหูเหลืองเหมือนกันที่ไปใส่พี่เบาไปไปทรงผมหน่อยตรงไหนพี่ร้านเหลืองครับผมไปตามล่าคนอาแล้วสควคุเกมตกลงไม่มีใช่ไหมนี่บอกหูไปถามนะโยกผมสิหูไม่ผมคุยกับน้องเจ๊อกถามบหูไงมันชื่ออะไรพี่เ่าพี่บ่าชื่ออะไรครับชื่อปองแปงครับปองแปง นามสกุลแล้วครับแบบนี้ครับผมไปได้เก่งมาโอ้ยฟังเปลงก็เงงไปแลนเหลืองใช่ไหมครับบปจ่ายไปร้านข้างบนน่ะอ๋อร้านร้านมึงก็อ๋อโอเคมาไว้ให้แล้วใช่ไหมใจใจไม่ละอ๋ออ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละว่าจะมาัทีหลงมาต้องครับทีหลังมาต้องมารงเนี่ยไหนมันอยู่ไหนกัน เล่นสนุกกันเนาะอยู่ในกระดาษพ่อพี่ใครเลยเอาอีเบย์กอล์ข้างล่างแล้วฮัลโหลไอแมงจอนไอเป็นล่าผมไม่หยิ่งปุ้นนะไอแมงจอนมาไงมีคนมาส่งผมอ๋อโอ้่เฮียจูลีนเหรอใช่แล้วครับไอโนกเป็นเ่าไอโนกจ้างครับเสียงคนบ็อกซิ่งเนยไอจ็บวันกับผมก็ได้นะเอาก็มาดิอไรครับเฮายยูกเท่าไหร่อ่ะเสียงคนบ็อกซิ่งอ่ะจะรูกเท่าไหร่อะไรลูกตาใดกันไอขายไปลูกจีนเลยนี่ มไม่ทำเซียนนี้แล้วก็ได้หมวกวังไม่เห็นมาละมามาจะให้เอาเขาเอาเขาตั้งมาเลยมาไหมผมเลือกเองผมเลือกเองมึงก่อนเลยกูเดินพาไม่เห็นม้าม้าให้หมกวิ่งเข้ามาห้าพันห้าพันกับผมลูกลูกละห้าพันไม่ใช่ไม่ใช่แบบจบเกมมาบ้านเมื่อกี้ว่าไงนะว่าหนูเป็นบ็อกซิ่งเหรอแค่นี้จะจำหนูไม่ได้เหรอจะเรียนไปเรื่องบ็อกซิ่งโอ้ยลูกขาโอวไอ้ไม่นี้ก็จำไม่ได้ละมึงโกงอ่ะโกงมึงหงั่งนะ นูกเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ขาวหนูไแน่ใจอ่ะกูจะแทงอะไรอยู่นะมันมีหลายที่นะมุมมาอีกที่หนึ่งอยู่บาบนอ่ะแทงมั่ว่ะมันแบบเดือดเดียวโอดลูกขาวลงโอ้แม่นจริงจไอ้นุ่มข้านกูได้ไอ้บีบีดูตรงละต้องเปลี่ยนทุอคนไงทุกคนลูกไหนนะลูกเต็มลูกเต็มใช่ไหมเจียวแทงลูกเต็มเจียวแทงลูกลูกเต็มขี้มังงาว่ะไอ้ขี้จับไม่ได้เอออขโทษขอโดู ผมบอกเลยว่าผมมียิงแบบเสียนให้ดูเสียนเขาต้องเล่งงี้ดูไม่ใช่อะฮะฮัลโหลผมผมมาแต่งรถอ่ะแล้วพอกดใส่สีไปใช่ป่ะมันขึ้น่าอ o u cannot afford this ดิสปเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงโอ้มีคนมาคัดผมจิกี้ลูกจิกี้โคตรเทพอะมีคนกองหาเห็นปะ

เฮ้ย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 เ้ยเฮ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  เอาเลยไอ้อ้บไปส่งผมหน่อยส่งที่ไหนครับดีครับไปส่งที่ไหนคนนักหนักอ่ะไอ้มีก่อนคนแบบโคตรจะหนักก็มีก่อนโคตาจะหนักเขับไปถึงน้ำหนักอะพี่ไปจ่ายไปจ่ายคนนักหนักอะไอ้าวไม่ใช่อ่ะไม่ใช่คนมีน้ำหนักเยอะหรอคนจี้นักหนักอะมีก่อนคนนักหนักก็หนีเนน้ำหนักเยอะอ่ะนี่ไงรถรถรถนี้รถนี้ก็หนักแล้วนะนักหนักอะนักคือยังไงอ่ะคนหนัก ไอ้ที่โต๊ะปลาจอมปลาอย่เงี้ยโต๊ะปลาจอมปลาเ่้าลาวอ่ะลาาจากไหนให้ไปส่งผมหน่อยที่จอมปลาที่จอมปลาที่ที่ที่ซ่อมปลาไม่มีมีแต่จอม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 ปลาให้หู้จักวัวนี่ก็บอกแล้วว่าไม่มีที่ซ่อมปลามันมีแต่ที่ซ่อมรถจะเอาไงเนี่ยไอ่ไอ้่ลงเดี๋ยวผมครับเอง ไม่ได้ใจกันเลยดีกว่าผมว่าพูดอย่างนี้เ่ยมันไม่ค่อยเข้าหูแล้วนะสรุปไปไหมครับที่ซ่อมรถพี่ชายพี่ชายพกไฟฉายมาเนี่ยไปช่วยเพื่อนผมหน่อยดิผมมีกับไม้ขีดไฟอ่ะเอาไม้ขีดไฟไปช่วยเพื่อนผมหน่อยไฟลอยใช้ได้ไหมไม้ขีดไฟก็นไปลอยเพื่อนผมติดอยู่ข้างในอ่ะมีไฟแท็กแม่มีไฟแท็กแม่อันนั้นไม่ใช่แล้วอาไม่ใช่ละโอ้โอ้โอ้แจเย็นก่อนาไอ้จะละรถตัวเก่าได้ไหนนี่ วาระเบิดระเบิดไป Hence, ไปไปไปส่งผมหน่อยที่จาังหวิดดด้านนระะเบิใครบอกระเบิดด้านบอกผมมาเหรอเดี๋ยวกนดูแลกันกูไม่ชุบด้วยกูไปละคุณนักใบนักงามที่นี่มันที่ไหนวะ โอเคครับไงคะที่นี่หรือที่ไหนครับเนี่ยที่นี่อะค่ะใช่ครับโคนโคตรหนักเลยมาเย่ะอย่างกันเนี่ครับผมว่าผมว่าคนนี้เสียงคนคุ้นนะนั่นแหละนั่นแหละสิฮะเฮ้ยคขาเล่นใหม่นะคะแม่แล้วครับผมมาได้สองวันแล้วครับชื่อชื่ออะไรครับใช่เชื่อครับชื่อปองแปงครับแปงทำไมปองแปงตัวเปื้อนเลือดอะคะผมโดนเขาตีมากผมวิ่งหนีเพื่อ โดนปมตันอ่ะมันจอมป่าจะได้ครับผมจะจอมพ่องเข้าใจครับหายแล้วใครก็ได้แปลให้ดีแปลให้หน่อยแปลให้หน่อยสายแลนคนที่นี่จะได้บ่อู้โดยผมสักคนนี่อู้เหนือไม่เป็นแต่ว่าพูดพาษซาหรายองอะผู้ได้อ่ะก่อนลองอู้มาผูว่าหราองจะอู้ได้อยู่นะอย่เคาเพื่อนสาว ใครพี่สาวบ้านเนี่ยพี่สาวเป็นคนละยองกัแมนคนละยองมันอู้จะได้อ่ะลองอู้ผมฟังให้ก่อนภาษาละยองกับพูดอย่างเงี้ยแล้วต้องขันลุกลักกตาเนี่ยเอ๊ะซ้ำๆอย่างไรกกูตายก็ตายหนักเลยปีอู้กลางอันนี้แล้วผมโม้เรื่องไอ้เหี้ยหนักเลยกูใคอ ฮะคำสมิดาป้อขิงยังเซ็นกัสมิดาตกไรเนี่ครับตกตกตกปลาอยู่ครับเพราะแบบปลามันพี่สาวนี่เก่งเนี่ยพี่สาวจบไหนมาเนี่ยเอ๊ะติดฮะใช่หรอว่าจว่าคนเนี่ยเขาอยู่ก็ไอ้หรอไอ้รู้สามารถเฮียมีนจีนว่าผมสามารถจะลูฟี่ให้ได้นะ โรฟี่ยังไงอะยังไงเอา้ฟี่บุกไปเลยบมไม่ไข่อู้กับผมผมไปละโรไอคะที่นี่มันที่ไหนครับนี่ตกป่าครับตกจอมป่าครับแล้วมันจอมจะได้ครับเขาพูดเหนือไม่ได้เขาพูดได้เฮ้ยพีสาวู้ดอะไรกันนี่พูดได้สาวแล้วปีบไปคนที่ไหนนะ อุ๊ยพี่นี่มาเหระจะมาไขหัวยังเดียวไปได้เด้าบอบอมาหัวฮะครอ่ะคนเหนือคุยกันเลยครับเอาะไรอะไรอย่างเนี้ยไม่ไม่พี่อ่ะปี่คนที่ไหนปีอ่คู่ได้กับเจ้าพี่ไม่ผมถามว่าเป็นคนที่ไหนขายปูนชื่ออะไรนะพี่ตังเมยคนที่มาขายปูคนเขาชื่ออะไรวะไอย่ะปล่อยเสริมแล้วคนที่มาถามเรื่องแกงเขาชื่ออะไรไม่ไม่มีใครคุยกับกูเลย เดครยบครับ,รบผมอยู่ที่นี่ดีกว่าผมไปที่อื่นมันมีไข่อู้ก็บผมสัโคนอะ่ะน้อยก็มีตรงนี้ก็มีปี้ที่ใช่หัวอยู่คืออะไรอ่ะอย่างน้อย <c oughs> อย่างน้ย <c oughs> อย,นยก็ยังมีแบบว่ามีคนที่อะไรวะ คุยด้วยเหรอน่าจะคุยด้วยปะไม่รู้อะไอย่างไข้หัวไข้หัวแปลว่าอะไรอะพี่ไข้หัวไข้หัวไงไข้ไข้หัวอหัวใจไข้หัวไข้หัวคือยังเออนี่ปะไอ่ไอ่ดีดีวาแล้ววะแล้วเดี๋ยวไอ่เพิ่งไงไอ่ไอ่คนเหนือก่็ไอ่ ผมยู่นี่แบบมีไข่อู้กับผมสักคนอเดี๋ยวผมโทรถามแบบแบบล่าแม่เดี๋ยวไปล่าไปล่าม้ล่าแล้วมีละมีละอ่ะเออผมอู้จะอู้อย่างละไม่รู้จะพูดอะไรอู้ไปหมดแล้วแบบมีไข่อู้กับผมสักคนอ่ะพูดไปหมดแล้วพูดอู้เลยด้วยเลยผมอู้นี่ก็ไข่หัวอย่างเดียวไข้หัวอย่างเดียวพูดก็หัวเราะอย่างเดียวไม่พูดด้วยเลยเป็นคนจะได้เส้นตื้นมันจกไหนเป็นคนยังไงเส้นตื้นช่องเปอัตโนมัติ ว่าอายหน้าหนูนี่จะได้เลยอะเนี่ยบ่เฮ้ยว่มีไข่อู้นี่ผมจะไปเด้อไปไหนเราอ่ะกูบ่มีไข่อู้กับผมสักคนก็คือผมอยู่อย่างเงี้ยเหมือนคนบ่มีใจอยูต่อไปก็บ่มีข่าไปละโอ้โห่ปีปีปีสาวว่าจะไหนอะคะไปกับผมก็ ไปไหนอะคะเท่าไหร่คะเนี่ยไปแถวๆนี้ครับักกาไปไหนมาลูกดีเลยค่ะสอัสามดีครับผมจะไปแจ้งอย่างนี้ผมจะปลาไปส่งอะไรนะรู้มีรถดีหี่อยโคราดมาแล้วนี่เอาบอร์นี่มือเร็วแรดนี่บอร์ซื้อเมนูเนี่ยฮะเมื่อกี้ไม่ไอ้ไอ้ฟังผมหน่อยผมมาดูตรงนี้ครับแบบมีไข่อ้วนผมสักคนไปเก็บรถกับงานขมงโบเลือกขอมโบมาแล้วไอ้มีรถเหร ออกกันได้ทรงผมกำเจผมเตียวม้เมืองหนาวกแป๊บนึงไอ้แป๊บนึงผมขอฝากไปหนึ่งเกียนมันบอกอู้บผมจะขนอ่ะไปเลได้ไปไปไป